280 ครับ 275 ครับ คือค่าไมครอนที่ทำการ vacuum นะครับ ระบบของแอร์เครื่องนี้ สวัสดีครับ ช่างบอสลำลูกกาครับ วันนี้พามาชมครับ รีวิวงานติดตั้งแอร์ไฮเออร์ครับ ตัวนี้เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ตัวธรรมดาครับ เป็นเบอร์ 5 เฉยๆ ไม่มีดาวนะครับ ขั้นตอนของการ vacuum ทำระบบครับ แอร์จะเย็นดีเย็นฉ่ำนะครับ อยู่ที่การทำระบบนะครับ ส่วนหนึ่ง เก็บสายไฟเรียบร้อยครับ พันท่อเรียบร้อยครับอุดฉนวนเรียบร้อยครับ ด้านบนเป็นรูเดิมนะครับอุดให้ลูกค้าเรียบร้อย vacuum ได้ค่าเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวจะทำการเปิดแอร์ test งานส่งลูกค้าครับ ขาแขวนครับ ยางรองแท่นเครื่อง เรียบร้อย สวยงามครับ เดี๋ยวไปชมตัวข้างในกัน 26967 ช่างบอสลำลูกกา 0991915164 16,500 บาท คือค่าตัวของแอร์ไฮเออร์ ขนาด 12,000 BTU ครับ เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ตัวธรรมดานะครับ รับประกันอะไหล่ 5 ปี คอมเพรสเซอร์ 10 ปีครับ เปิดเครื่อง test งานส่งลูกค้าเรียบร้อยครับ ตัวในก็ทั่วไปครับ ติดแทนที่เดิม แต่ตำแหน่งลงจากเดิมนะครับ เพราะว่าด้านเดิม ดูจากรอยครับ ชิดฝ้านะครับ ไม่สามารถทำการล้างได้ เปลี่ยนตัวใหม่ลูกค้าก็เลยให้เลื่อนลงมานะครับ โดยที่ไม่ต้องขยับผ้าม่านนะครับทำตามคำสั่งนะครับ แล้วก็ดูความเหมาะสม วันนี้ช่างบอสลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ